สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ ตอนนี้หมออยู่กับน้องสาวของหมออีกแล้วนะคะ ชื่อว่ากลอยนะคะ จากคลิปวิดีโอที่แล้วที่หมอพาน้องไปเที่ยวที่บอสตันนะคะ วันนี้กลอยก็จะพาหมอไปเที่ยวที่นิวยอร์กค่ะ ขณะที่อยู่ในลิฟต์นะคะ ก็จะอธิบายนิดนึงกลอยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกอยนะคะ ตอนนี้กำลังมาเรียนต่อ เอ็ม บี เอ อยู่ที่นิวยอร์กค่ะ แล้วพี่จริงก็มาเยี่ยม during Valentine เพราะว่า
อยากจะใช้เวลากับน้องสาว <laughs> ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ก็มีคนอยากรู้จักกลอยเยอะขึ้นค่ะว่าอาชีพอะไร ทำอะไรมาก่อน ตอนนี้เรียนอะไรอายุเท่าไหร่
ไม่ใช่เหรอ <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ เรียน เอ็ม บี เอ นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้จบวิศวะมา ทำงานมา ห้า ปี ตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด เพิ่งจะ อายุ ยี่สิบแปด ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ
ค่ะกลอยเกิดวันที่ห้ากุมภาค่ะ อาทิตย์หนึ่งก่อนวาเลนไทน์เลยค่ะ
บาย
สถานที่แรกที่เราจะไปในวันนี้คือร้านอาหารไทยส้มตำเด้อ ซึ่งเป็นร้านชื่อดังในนิวยอร์ก ขึ้นชื่อว่ารสชาติไทยแท้ เหมือนยกร้านส้มตำจากที่ไทยมาที่นี่เลยทีเดียว ตอนหมอมาเมื่อก่อนโควิดต้องรอนานมาก แต่โชคดีที่วันนี้มาเป็นลูกค้าคนแรกของร้านเลย
ขณะนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ Broadway Street ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะเรา เดินจาก Fifth Avenue แล้วก็กำลังจะเดินไป Times Square นะคะ แล้วก็เดินจนเหนื่อย <laughs> ก็เลยจะมาซื้อมัทฉะกินค่ะ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก้อยก็ได้มัทฉะมากินเรียบร้อยนะคะ เห็นสีก็คงจะรู้นะคะว่า ไม่อร่อย ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ Times Square นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ไม่เคยหลับไหลในนิวยอร์กค่ะทุกคน หมุนกันค่ะ <laughs> โอเค ครบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว ตอนนี้นะคะหมอมาต่อแถวเข้าลายซอยอยู่นะคะ ตรงที่ Times Square ค่ะ
หากใครที่เป็นแฟน K-ป๊อป วง บี ที เอส น่าจะรู้จัก บี ที ยี่สิบเอ็ด หรือตัวการ์ตูนที่บังทันร่วมสร้างกับไลน์ จะเห็นได้ว่าแถวยาวมาก เพราะเขาน่าจะจำกัดจำนวนคนเข้าเนื่องจากโควิด หมอจะมาซื้อของน่ารักน่ารักในนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะ หมอก็อยู่ที่ห้องของน้องสาวนะคะ ซึ่งมีเปียโนอยู่ข้างหลังนะคะ น้องหมอเล่นเปียโนด้วยนะคะ แต่ว่าหมอไม่ได้เล่นนะคะ แค่เอาเปียโนมาเป็นฉากหลังเฉยๆนะคะ ที่มาอัดวิดีโอก็คือจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าหมอได้ซื้ออะไรบ้างที่นิวยอร์กนะคะ มีหลายอย่างเลยที่ซื้อนะคะ แล้วก็มีบางอันที่แบบว่าตอนเจอเนี่ยก็คือตื่นเต้นมากนะคะ หมอจะเอาไหนก่อนดีอะเอาอันนี้ก่อนเลยของที่ซื้อจาก Line Store นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ดูวิดีโอหมอบางทีก็จะเห็นน้องถาท่านะคะ <laughs> คือเป็น character ตัวนี้นะคะ อยู่ในวิดีโอบ่อยๆนะคะ คือหมอชอบตัวน้องทาท่าหมอก็เลยซื้ออันนี้ซึ่งเป็นกระเป๋าใส่เหรียญ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นเหมือนกับว่าที่ห้อยคอบัตรทำงานนะคะ <laughs> แล้วก็มีตัวนี้เป็นแค่แบบเหมือนกระดาษ แล้วก็มี clipboard นะคะ เพราะว่าเวลาที่หมอไปดูคนไข้หมอก็จะแบบจดจดจดก็ต้องมีตัว clipboard นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบสมุด ที่มันมีเส้นนะคะ เอาไว้แบบว่าเขียน calligraphy เพราะว่าตอนนี้หมอกำลังเริ่มฝึกที่จะเขียน calligraphy นะคะ ซึ่งเป็นแบบเหมือนลายมืออ่าแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็อ๋อลืมบอกไปว่าหมอไป Barnes and Noble ที่ Fifth Avenue มา แล้วมันใหญ่มากค่ะทุกคน แล้วก็หมอก็ชอบมากนะคะ เพราะว่าที่บอสตันหรือว่าที่ฮาวายเนี่ย Barnes and Noble มันจะเล็กๆ แล้วก็มีของไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วที่นี่นะคะ ก็เจอสิ่งที่หมอตามหามานานค่ะ ซึ่งก็คือ ตุ๊กตามือนั่นเองนะคะ เพราะว่าหมอเนี่ยจะต้องเล่นกับเด็กๆใช่ไหมคะ เวลาที่เราสัมภาษณ์แล้วก็จะต้องมีการแบบทำ play therapy หรือว่ามีการทำจิตบำบัดกับเด็กเล็กนะคะ ก็จะต้องใช้ตัวตุ๊กตามือเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นเหมือนกับว่าสื่อกลางที่จะคุยกับเด็กเพราะบาง เด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะพูดสื่อสารอารมณ์ของตัวเองได้ ก็จะสื่อสารผ่านอย่างอื่นผ่านการเล่นแทนนะคะ ซึ่งหมอก็ได้ซื้อน้องกระต่ายมานะคะ กับน้องกบมานะคะ มันสามารถแบบอ้าปากหุบปากได้ด้วย แล้วก็ทำท่าแบบเขินอายแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ปิดตาปิดหูหรือว่ากระต่ายนะคะ ก็ก็อ้าปากได้เหมือนกันแหม ชอบมากเลยค่ะ อืมแล้วก็มีอันนี้อ่า Do more of what makes you happy นะคะ เป็นเหมือนกับคำที่หมอชอบ หมอก็เลยคิดว่าเออจะเอาไว้ตั้งไว้ในห้องแล้วก็เห็นบ่อยๆ แล้วก็ทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขบ่อยๆค่ะ นอกจากนี้นะคะหมอยังได้หนังสือเล่มใหม่มาด้วยเป็น Play Therapy เกี่ยวกับเรื่องของการทำจิตบำบัดผ่านการเล่นนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นที่หมอเจอผ่านร้านหนังสือแบบ hip ๆนะคะ สมุดเล่มนี้ชื่อว่า One Line a Day นะคะ A five year memory book ค่ะ ซึ่งในเนี้ยมันก็จะมีแบบวันที่นะคะ August eight วันที่ แปด เดือนสิงหา แล้วก็ในหน้าเนี้ยก็จะมีแบบปี สองพัน เท่าไหร่ก็ว่าไปอย่างอ่าสองพัน เราก็เขียนเองนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง มีอะไรประทับใจบ้าง มีอะไรที่ได้เรียนรู้ หรือว่าแบบมีอะไรที่อยากบันทึกไว้ก็จะบันทึก ซึ่งเป็นแบบบันทึกแบบทุกวันเลยนะคะ ซึ่งหมอซื้ออันนี้วันวาเลนไทน์นะคะ ไปกับน้องสาวแล้วก็เห็นแล้วก็ชอบก็เลยซื้อมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็คิดว่าจะมาเขียนแล้วก็อาจจะมาแบ่งกันอ่านดูบ้างนะคะ แล้วก็น้องก็รู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้เรารู้สึกแบบนี้นะ แต่ปีหน้าพอเราย้อนกลับมาดูที่เราเขียนของปีนี้นะคะ มันก็อาจจะรู้สึกอีกแบบ หรือว่าแบบอีก ห้า ปีต่อจากนี้เราอาจจะแบบแต่งงานมีลูกแล้วก็ได้นะคะ มันทำให้เห็นว่าแบบโอ้คนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็มีสิ่งอะไรที่ไม่เหมือนเดิมตลอดเวลาเลยเนาะ เพราะฉะนั้นความทุกข์ที่เราเจออยู่ตอนนี้นะคะ ก็อาจจะแปลว่ามันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเช่นเดียวกัน หมอก็ชอบคอนเซปต์นั้นมาก หมอก็เลยซื้อเล่มนี้มานะคะ กับน้องค่ะ ก็มาบันทึกกันค่ะ อันนี้เป็นเหมือนกับแบบเกมนะคะ เกม How am I feeling คือฉันรู้สึกยังไงนะคะ ให้เด็กเรียนรู้ที่จะเรียกคำพูดความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็นี้วัดด้วยดูเป็นเหมือนแบบสถานการณ์ต่างๆ เช่น เจอคนแปลกหน้าหรือว่าจะทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ทำยังไงบ้าง อันนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยรู้จักเรื่องของมารยาททางสังคม หรือว่าอะไรที่เหมือนกับว่ามันไม่ได้มีสอนในหนังสือ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราพูดคุยกัน แล้วก็ช่วยให้เด็กๆเนี่ยคิดว่าพอเจอสถานการณ์นี้จะทำยังไงได้บ้างค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะสมุดน้องทาด้าอีกเล่มหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอ๋อ อันนี้ บี ที เอส เป็น Times Magazine เป็นนิตยสาร Times ค่ะ เกี่ยวกับ บี ที เอส ทั้งเล่มเลยนะคะ มันก็เลยซื้อมา แล้วก็อันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่ได้ดูเรื่อง It's Okay to Not Be Okay ซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีทาง Netflix นะคะ ก็จะเห็นว่านางเอกเป็นคนเขียนการ์ตูนเด็กใช่ไหมคะ เขาก็เขียนหนังสือหลายเล่ม แล้วคือจริงๆอ่ะในร้านที่หมอไปนะคะ ชื่อร้าน For You นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า มันมี ห้า เล่มเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่างบหมอมีจำกัดก็เลยซื้อมาแค่ สอง เล่มเองนะคะ ก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับเด็กชายที่ฝันร้ายใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันนี้เป็นเหมือนแบบหนังสือเล่มสุดท้ายที่นางเอกเขียนนะคะ ตอนจบของเรื่อง ก็หมอชอบเรื่องนี้มาก แล้วหมอก็เรียนภาษาเกาหลีอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะซื้อมาอ่านด้วยฝึกภาษาเกาหลีด้วย แล้วก็เอาเก็บไว้ด้วยเป็นคอลเลกชันนะคะ เย้ สวยมากเลยเป็นแบบปกแข็ง โอ้ <laughs> เป็นภาษาเกาหลีหมดเลยค่ะ อืม แล้วก็มีลายเซ็นด้วย อ๋อ นี่ นี่เล่มนี้ ก็ผ่านไป เหมือนจะมีสมุดด้วยแฮะที่แถมมา โอ้ เป็นสมุดแบบ เหมือนสมุดไม่มีเส้นเอาไว้สเก็ตภาพค่ะ เจ๋งมากเลย แล้วก็อีกเล่ม อันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้แกะทีหลัง ก็ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่หมอซื้อในนิวยอร์กนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นอะไรที่หาที่อื่นได้ค่อนข้างยากนะคะ ก็เลยซื้อมาค่ะ หวังว่าทุกคนจะอชอบคลิป vlog พาไปเที่ยวในนิวยอร์กนี้นะคะ แล้วก็ติดตามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้น้องสาวหมอมีเรียน หมอเลยเข้าเมืองมาด้วยตัวเอง แน่นอนว่าหนอนหนังสืออย่างหมอคงไม่พลาด Barnes and Nobles ที่ Fifth Avenue ซึ่งเป็นสาขาที่ใหญ่มากๆ หมอชอบเดินดูแผนกจิตวิทยา ของเล่นและหนังสือเด็ก แม้ว่าปัจจุบันจะมีอีบุ๊กหรือการสั่งหนังสือทางไปรษณีย์เข้ามา แต่สำหรับบางเล่มที่เราไม่แน่ใจว่าควรซื้อหรือไม่ หมอมักใช้วิธียืนอ่านสักบทสองบทดูก่อน ถ้าชอบถึงจะซื้อ แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่แนว หรือว่าอ่านไม่จบแน่ๆ ก็จะวางลง อย่างหนังสือเล่มนี้หมอซื้อมาอ่านเรื่องการเล่นบำบัดค่ะ เล่มสีฟ้าเป็นหนังสือที่หมอกำลังอ่านอยู่ตอนนี้ ชื่อ The Body Keeps the Score ซึ่งมีแปลเป็นภาษาไทยแล้วชื่อ ฝันร้ายในร่างกาย สมอง ร่างกาย จิตใจ ในการเยียวยาบาดแผลทางใจ อันนี้เป็นหนังสือของคุณมาเรียคอนโด ซึ่งติดอันดับขายดีที่อเมริกาเหมือนกัน ส่วนหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของอาจารย์ยาลม จิตแพทย์ที่มีชื่อด้านการเขียนหนังสือมากคนหนึ่งค่ะ นอกจากหนังสือแล้วที่นี่ยังมีอุปกรณ์เครื่องเขียน รวมไปถึงซีดีเพลงต่างๆ แล้วก็มี เคป๊อป ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะไปเที่ยวข้างนอกกันอีกแล้วค่ะ เราก็จะพาไปที่เซ็นทรัลพาร์คแล้วก็ ช้อปปิ้งกินชานมไข่มุกค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คแล้วนะคะกลอยนะคะผู้เป็น New Yorker นะคะ ก็พาหมอมาเดินดูค่ะ แล้วก็ที่นี่หิมะตกอยู่เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ไหนกลอยมีอะไรจะเล่าให้ฟังบ้าง
ก็ ปกตินะคะจะมาปั่นจักรยานที่เซ็นทรัลพาร์คเวลาแบบอากาศดีๆ แต่ว่าถ้าหนาวเกินก็ปั่นไม่ไหว
<laughs> อย่างตอนนี้ก็คือหนาวมากและหิมะตกนะคะ ต้องใส่แบบถุงมือ แล้วก็ผ้าพันคออะไรมากมาย ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดถ่ายรูปนะคะ ที่สวยมากของเซ็นทรัลปาร์คนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าข้างหลังเนี่ยเป็นแบบว่าตึกเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุน สามร้อยหกสิบ องศาให้ดูนะคะทุกคน หมุน
ลานไอซ์สเกตอยู่ข้างหลัง
ลานไอซ์สเกตเห็นไหมเอ่ย โอเค แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ทุกคนตอนที่เรากำลังถ่ายรูปกันอยู่ก็มีคุณตากล้องคนหนึ่งนะคะ ที่มาอาสาถ่ายรูปให้นะคะ เป็นพาโนรามาสวยมากเดี๋ยวหมอจะเอารูปขึ้นตรงนี้ให้ดูนะคะ ก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ แล้วที่ทุกคนเห็นด้านหลังนะคะ ก็คือลานสเก็ตของเซ็นทรัลพาร์คค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยหมอก็อยากมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าค่าเช่าสเก็ตแพงมากนะคะ เพราะว่าเขาจะจำกัดจำนวนคนให้ได้แค่ไม่กี่คนต่อชั่วโมงนะคะหมอก็เลยอ่าโอเคงั้นก็ยังไม่สเก็ตละกันนะคะ
ตรงนี้มีคนมาเล่น snow tube ในเซ็นทรัลพาร์คด้วยค่ะ The park provides a place to remember the good, feel the sun, and embrace the hope. สวนสาธารณะมอบสถานที่ให้เรามีความทรงจำที่ดี รับรู้ได้ถึงแสงอาทิตย์ และโอบอุ้มความหวังเอาไว้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมาชิมาชินะคะ ก็เป็นร้านชานมที่ค่อนข้างดังในโคเรียทาวน์ในนิวยอร์กซิตี้นะคะ ก็ลองมาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน เพราะว่าน้องของหมอบอกว่าทุกครั้งที่มานี่ก็คือแถวยาวใช่ไหมคะ ครั้งนี้
แต่วันนี้ไม่มีแถวเลย เพราะว่าหิมะตกหนักมากข้างนอก
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้หมอก็ได้ชานมมาแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หมออยู่ที่จังโก้นะคะ อยู่กับน้องกอยนะคะ เรามากินร้านอาหารเกาหลีกันค่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ยตอนแรกอ่ะ คือกินไปแล้วนะคะ แล้วก็ลืมลืมไปว่าต้องถ่ายวิดีโอก็เลยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ
เป็นอย่างไรอะ
เออ <laughs> อ้าวตะกี้มันได้อาร์ตอ่ะ
My friend อ้าว
ระหว่างที่เรากำลังจะเดินไปหามุมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มาเล่ากันค่ะว่าโควิดส่งผลกระทบ
แป๊บนึง เปลี่ยนก่อนนะ <laughs> ไม่อยากใส่หมวก
จ้า
อยู่บัง มันมันก้อนเกิดมาเนาะ
แมน